สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Hamilton Khaki Field Expedition เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล Khaki Field ของ Hamilton เนี่ย เป็นหนึ่งใน Field Watch ที่เรียกว่าโด่งดังที่สุดเรือนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยหน้าตาที่ดูเรียบง่ายนะครับ แล้วก็มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะ หลายๆคนที่กำลังมองหา Field Watch กันเนี่ย ก็จะนึกถึง Hamilton เนี่ยเป็นแบรนด์แรกๆเลยนะครับ ซึ่งที่มันผ่านมาเนี่ย Hamilton เองก็มีการออก Khaki Field มาหลายเวอร์ชันนะ ไม่ว่าจะเป็น Field Watch หน้าตาเรียบๆนะครับ Field Watch ตัว auto นะครับ หรือว่าเป็นตัวที่ออกแนว Pilot Watch หน่อย ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยมันก็จะเป็นนาฬิกาที่ได้ลุคความลุยความทนทาน หรือความผจญภัยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งในคอลเลกชันล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการเรียกว่าเติมความผจญภัยหรือว่าความลุยเข้าไปอีกนิดนึงนะ ด้วยการออกตัว Khaki Field Expedition เรือนนี้ออกมานะครับ โดยที่อย่างแรกเลยที่เราจะสังเกตเห็นได้เลยเนี่ยคือตัวขอบด้านนอกเนี่ยจากเดิมที่มันเคยเป็น bezel เรียบๆนะครับ ตอนนี้มันจะกลายเป็น bezel เข็มทิศแล้ว ซึ่งฟังก์ชันเข็มทิศเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เอาไปลุยออก outdoor ไปเดินป่าเดินเขาขึ้นเขาอะไรแบบนี้จริงจังนะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยบอกทิศทางแบบคร่าวๆได้นะ โดยวิธีการดูเข็มทิศเนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดถึงก่อนเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าตำแหน่งที่เรายืนอยู่บนโลกเนี่ยมันเป็นซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้นะครับ ซึ่งไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยคนเกือบทั้งหมดเนี่ยจะอยู่บนซีกโลกเหนือกันอยู่แล้วนะครับ จะมีซีกโลกใต้แค่แบบไม่กี่ประเทศเท่านั้นอ่ะ อย่างพวกอเมริกาใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเอเชีย เป็นยุโรป เป็นอเมริกาเหนืออย่างเงี้ย จะอยู่บนซีกโลกเหนืออยู่แล้ว ดังนั้นก็ตีว่าเราน่าจะอยู่บนซีกโลกเหนือไปก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราตั้งเวลานาฬิกาให้ตรงนะครับ ซึ่งสมมติว่าตอนนี้นาฬิกาเวลามันตรงเรียบร้อยแล้วนะ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องวางนาฬิกาเนี่ยให้มันเป็นระนาบขนานกับพื้น แล้วเราก็มองหาดวงอาทิตย์นะครับ สมมตินะครับ สมมติว่าต้นไม้ตัวนี้มันเป็นดวงอาทิตย์แล้วกันนะ คือจริงๆมันจะลอยอยู่ด้านบนนะ เหนือหัวเราอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทิศของดวงอาทิตย์เนี่ย มันอาจอยู่ฝั่งนี้นะครับ เอียงๆมาฝั่งนี้นะ ขั้นแรกหาดวงอาทิตย์ให้เจอนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการหมุนนาฬิกานะครับ ให้เข็มชั่วโมงอ่ะมันชี้ไปที่ทิศของดวงอาทิตย์ที่เรามองเห็นนะครับ พอเราหมุนจนได้ทิศแล้วปั๊บเนี่ย ให้เราทำการหมุนตัวขอบ bezel นะครับ ให้ทิศใต้นะครับ ทิศใต้มันอยู่ตรงกลางระหว่างเข็มชั่วโมงที่มันชี้ไปกับดวงอาทิตย์ แล้วก็เลข สิบสองนาฬิกานะครับ เราก็หมุนเลยแบบนี้นะ ตรงนี้นะครับ ทิศใต้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ตัว S เราก็หมุนไปเรื่อยๆ ให้ตัว S เนี่ยอยู่ตรงกลางแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือเข็มชั่วโมงชี้ดวงอาทิตย์นะครับ ตัวทิศใต้ตัว S เนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างเข็มชั่วโมงกับ สิบสองนาฬิกา จังหวะนี้แหละเราสามารถอ่านค่าทิศทางได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับทิศนู้นนะครับที่ผมชี้ไปเนี่ยอันนี้ทิศใต้นะ ส่วนอันนี้เป็นตะวันออกนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ย้อนไปทางนู้นก็เป็นตะวันตก ด้านล่างก็เป็นทิศเหนือนั่นเอง ก็การใช้งานประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานพวกเข็มทิศนะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าฟังก์ชันเหล่านี้มันก็ไม่ใช่ฟังก์ชันที่แบบมันจะทำงานอัตโนมัตินะครับ ก็ต้องอาศัยการมองดวงอาทิตย์กันประมาณนึงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย trick เหล่านี้คนที่เดินป่าเป็นประจำหรือว่าคนที่อ่านค่าเวลาจากดวงอาทิตย์เป็นเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วนะ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ต้องมีนาฬิกาก็ได้นะครับ เราก็แบบวาดที่พื้นเอาเลย แล้วก็ลองกะกะประมาณเอา หรือว่าวาดบนกระดาษก็ได้ ถ้าเกิดเรารู้เวลาที่แน่นอนนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่คอยช่วยให้เราสามารถมองทิศคร่าวๆได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมใดๆนะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่โอเค คืออาจจะได้ใช้ในบางครั้ง แต่ว่าเน้นการดูระดับคร่าวๆ มีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง แต่ก็ยังดีกว่าต้องมานั่งงมเองนั่งตีเส้นเอาเองอะไรแบบนั้นนั่นเองนะครับ รายละเอียดการใช้งานขอบก็ประมาณนี้นะ ซึ่งตัวขอบเนี่ยสามารถหมุนได้สองทิศทางด้วยนะครับ ก็หมุนใช้งานได้โอเคเลย อ่ะ มาดู detail หน้าปัดกันบ้างนะครับ ตัวหน้าปัดก็ให้กลิ่นอายนาฬิกาแบบสายลุยมาเต็มๆเลยนะ คือมีตัวเลขเห็นชัดๆ ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็อ่านค่าได้ง่ายมากๆนะ แล้วก็แน่นอนว่ามี lume Super-LumiNova มาให้ด้วยนะครับ การเข้าที่มืดก็เรืองแสงขึ้นมาใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะ ก็ค่อนข้างจะทำมาเพื่อออกไป adventure จริงๆ จังๆเลยนะครับ หน้าปัดด้านในก็เป็นสีดำด้านๆนะ ไม่สะท้อนแสงอะไรเลย แล้วก็ตัวเข็มตัว marker ต่างๆเนี่ยผมว่าทำมาได้ดีนะ คือเข็มมันแบบเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับ แล้วก็มี lume อยู่ด้านในอ่ะ เวลากวาดตาทีนึงนี่เราจะเห็นเวลาแบบเร็วมากๆนะครับ อ่านค่าได้แบบง่ายแล้วก็รวดเร็วสุดๆนะสำหรับเรือนนี้ ส่วนตัวเครื่องก็เป็นเครื่อง เอช สิบ นะครับ ก็เป็นเครื่อง auto นะ ด้านหลังก็มีการโชว์โรเตอร์ Hamilton มาแบบนี้นะครับ สวยเลยนะ มีการยิงเลเซอร์ มีการฉลุลายโลโก้มาด้วยนะครับ แล้วก็การสำรองพลังงานเนี่ยทำได้ แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็balance spring ก็เป็น Nivachron ด้วยนะ การใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันถือว่าเหลือเฟือเลยนะครับ ได้ประมาณ สาม วันกว่าๆเลยนะ การสำรองพลังงานแบบนี้ ส่วนตัวเคสก็มาในสไตล์ขัดด้านนะครับ แล้วก็มีเส้นลาย satin hairline เรียบๆเลยนะ ซึ่งการขัด texture ต่างๆของ Hamilton เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ทำได้ดีเกินราคาอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยใครที่เคยใช้ Hamilton มาก็จะรู้นะว่าแบบนาฬิกาเขาราคาแบบ สองสามหมื่นเนี่ย ความเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ยมันเทียบเท่ากับพวกราคาแบบ หกเจ็ดหมื่นหรือว่าแสนหนึ่งได้เลยนะ ดังนั้นเรื่อง finishing เนี่ยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับ Hamilton ทำมาได้แบบดีสุดๆเลย ส่วนกระจกก็เป็น sapphire crystal ที่มีความโดมๆตรงกลางนิดนึงนะครับ มองจากด้านข้างก็จะเห็นความโดมนิดนึงนะ แล้วก็การตัดแสงถือว่าโอเคนะครับ คือบางมุมเคลียร์แต่ว่าด้วยความโดมมันก็จะมีการสะท้อนแสงเข้ามาเห็นอยู่บ้างในบางมุมอ่ะ ก็ต้องหมุนหาทิศทางที่แบบมันไม่มีของ matching เข้าหน้าปัดนิดนึงนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็เป็นสไตล์อย่างหนึ่งของนาฬิกาตระกูล Field Watch หรือว่า Military Watch แบบนี้อยู่แล้วนะครับ นาฬิกาสายลุยอ่ะไม่ค่อยเน้นการตัดแสงอยู่ละนะ ก็จะเน้นแบบทรงกระจกดูวินเทจดูย้อนยุคซะมากกว่านะครับ ส่วนขนาด case size นะ จริงๆซีรีส์นี้เนี่ยมันจะมีออกมาด้วยกันสองไซส์นะครับ สี่สิบเอ็ด มิลกับ สามสิบเจ็ด นะ อย่างตัวเนี้ยเป็นไซส์เล็กนะครับ อยู่ที่ สามสิบเจ็ด มิลเป๊ะเลย ความหนาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก มิลนะครับ ส่วน lug to lug อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม มิลปลายๆ lug size ขนาดสายอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ น้ำหนักของเรือนนี้อยู่ที่ หกสิบเจ็ด กรัม ส่วนรายละเอียดอื่นๆ อย่างเช่นสเปคการกันน้ำเนี่ยก็ทำได้อยู่ที่ สิบ บาร์นะครับ หรือว่า ร้อย เมตรนะ ก็โดนน้ำสามารถเอาไปล้างน้ำอะไรได้สบายๆนะครับ เป็นนาฬิกาสายลุยอยู่แล้วแหละ ตรงนี้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ส่วนตัวสายอันนี้ทำมาได้ดีนะ คือ texture ก็จะดูแบบ smooth smooth อ่ะ คือเวลาลูบๆจะลื่นๆเลย ตัวบัคคง buckle อะไรก็มาดูแข็งแรงดีนะ บางๆดี แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการลองหนังสีครีมๆมา ซึ่งหนังด้านหลังยังโอเคนะครับ คือทีแรกผมเห็นสีเนี่ยผมแอบกังวลเล็กน้อยนะว่าแบบมันจะเปื้อนมันจะมีความแบบพังง่ายหรือเปล่าอ่ะ แต่ว่า texture เขาอ่ะมันจะไม่ได้เหมือนหนังกลับอ่ะ มันจะเหมือนด้านบนเลย มันจะแบบมีความแข็งแรงหน่อยนะครับ ดังนั้นการใช้งานระยะยาวถือว่าน่าจะโอเคอ่ะ น่าจะทนเหงื่อได้ประมาณหนึ่งเลย สายฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พวกรูก็เจาะมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ ลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือผมเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนนะ ผมใส่รูสุดท้ายได้พอดีเป๊ะเลย ส่วนตัวสายเนี่ยมันจะมาแนวแบบแข็งแรงแข็งแรงนะครับ คือมันจะไม่ได้นิ่มแบบอ่อนยวบเป็น calfskin เลยขนาดนั้นอะแต่ว่ามันก็ยังอ่อนมากพอที่จะโค้งรับข้อมือได้ดีนะครับ ซึ่งผมว่ากำลังดีเลยนะครับ มันเหมือนเป็นการ balance ความนิ่มกับความแข็งแรงของตัวสายได้น่าสนใจนะ คือเน้นการใช้งานระยะยาวจริงๆนะครับ จะได้ทนๆหน่อย อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โหนะฮะ คือมันเป็นนาฬิกา สามสิบเจ็ด มิลที่ขึ้นข้อปั๊บเนี่ยมันดูไม่ได้เล็กมากนะ เพราะว่ารูปทรงขอบ bezel ด้วยแหละนะครับ สไตล์ขอบที่มันเป็น compass หรือว่าเข็มทิศแบบนี้มันก็ทำให้มีความรู้สึกหน้าปัดมันดูใหญ่ๆ ดู oversize ขึ้นมานิดนึงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น feeling ที่ดีมากเลยอะคือหลายๆคนเวลาใส่นาฬิกาไซส์เล็กอะจะมีความกังวลว่าเออ ก็ชอบแหละที่มันใส่ง่าย แต่ว่าหน้าตามันจะดูจิ๋วเกินไปไหม ดูแบบไม่ค่อย Sport ไม่ค่อยลุยหรือเปล่า ไอ้ตัวเนี้ยเหมือนทำมาแก้ปัญหานั่นเลยนะครับ ก็คือเป็นนาฬิกาไซส์เล็กจริง ใส่ง่ายเหมือนกับนาฬิกา สามสิบเจ็ด มิลจริงๆ แต่ว่าโดยหน้าตาโดย feeling อ่ะ ผมยังแอบรู้สึกว่ามันเหมือนนาฬิกาประมาณสัก สามสิบเก้า มิล สี่สิบ มิลซะมากกว่านะครับ ก็ดูใหญ่กว่าความเป็นจริงนิดนึงอ่ะ แต่ก็ยังใส่ง่ายอยู่ อันนี้โอเคเลยนะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยที่เขาให้มาคือเข้ากับหน้าปัดมากๆนะครับ จริงๆซีรีส์นี้มันจะมีหน้าขาวด้วยนะครับ หน้าขาวก็สวยมากเลย แต่ว่าหน้าดำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสีที่สามารถจับเปลี่ยนสายเปลี่ยนลุคได้ง่ายมากๆนะ คือมันสามารถไปกับพวกสีกากี สีแบบน้ำตาลน้ำตาล สีแบบเหมือนชุดลูกเสืออะไรแบบนี้นะครับ คือมันจะเข้ากับหน้าปัดแบบนี้มากอะแล้วมันก็จะดูเป็น field watch มากขึ้นด้วยนะครับ หรือจะเป็นสายนาโต้ก็ได้นะครับ สายนาโต้เข้าแน่นอนนะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าปัดที่เปลี่ยนสายได้สนุกมากๆเหมือนกันนะครับ โดยสรุปเลยนะครับ ถ้าเกิดถามว่าเรือนนี้เหมาะกับใครนะ ก็น่าจะเหมาะกับคนที่กำลังหานาฬิกาแนว field watch หรือว่า military watch อะนาฬิกาแนวแบบทหารทหารแนวลุยแนวสงครามยุคก่อนอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็อยากได้ความดูใหญ่ๆหน่อย ดูมีความแมนๆนิดนึง ไม่ได้ดูเล็ก ดูมีความแบบ slim จิ๋วมากเกินไปบนข้อมืออะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือเล็กอะจะชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่า sizing อะไรทุกอย่างมันลงตัวมากจริงๆ แต่ถ้าเกิดเป็นคนข้อมือใหญ่เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะโอเคเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปหน้าตามันดูใหญ่กว่าความเป็นจริงนิดนึงอยู่แล้ว อยู่บนข้อมือใหญ่ๆเนี่ยผมว่า feeling มันจะไม่ได้ดูเขินหรือดูจิ๋วอะไรขนาดนั้นนะครับ จะใส่ได้โอเคเลย แล้วก็ด้วยหน้าตาที่มันดูลุยๆขึ้นแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเอาไปใส่เดินป่าใส่ลุยใส่ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยสุดๆเลยนะ ส่วนเรื่องระบบเข็มทิศ compass ต่างๆนานาเนี่ยมันก็ทำมาเพื่อตอบสนองนี้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้อ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ มันก็เป็น กรอบ bezel ที่เหมือนเอาไว้รับแรงกระแทก หรือว่าเป็นการตกแต่งตัวหน้าปัดนาฬิกาให้มันดูมีความลุยมีความ adventure มากขึ้นนะครับ เพราะว่าตามชื่อรุ่นของเขาเนี่ย Expedition เนี่ยมันแปลว่าการเดินทางนะ ก็เน้นเป็นนาฬิกาสำหรับการเดินทางระยะไกล การเดินทางไปในที่ต่างๆ แล้วถ้าเกิดอยากจะดูทิศทาง อยากจะแบบค้นหาตัวเองหน่อยว่าอยู่ตรงไหนของโลกของจุดนั้น โดยที่แบบไม่ได้พกเข็มทิศไปด้วย ไอ้ตัวเนี้ยก็จะคอยช่วยไกด์เราได้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีไว้มันก็น่าจะได้ใช้บ้างในบางครั้งนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ สามารถซื้อได้ที่ช็อปของ Hamilton ทั่วประเทศนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการก็ได้นะครับ ก็ตามไปซื้อกันได้เลยเหมือนกันนะครับ เรือนนี้น่าสนใจมากนะสำหรับสายลุยสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ